สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ไม่มีการหยุดชั่วคราวดังนั้นเป้าหมายในถ้ำจึงเหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเขาหลานเซนโยก้าวเบาๆและก้าวไปข้างหน้าอย่างเงียบๆโดยแบกทุกคนไว้บนหลังของเขา ถ้ำลึกมากกว่า 100 เมตร พวกเขาเดินเข้าไป100 เมตรเหลียวมุมแล้วจู่ๆภายในก็เปิดออกและกลายเป็นถ้ำธรรมชาติ เมื่อหลานเซนหยูและคนอื่นๆมาถึงถ้ำ มังกรระดับล่างที่มีความยาว 15 เมตร ก็กำลังมองมาทางพวกเขา เจ้าเป็นใคร นี่คืออาณาเขตของข้า ออกไปซะ มังกรระดับล่างตัวนี้ส่งเสียงคำรามต่ำต่อหลานเซนโย ทั้งตัวของมังกรระดับล่างนี้เป็นสีแดงเข้ม โดยมีแสงสีแดงจางๆเปล่งออกมาจากตัวของมัน และอุณหภูมิในถ้ำก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เผยความสามารถของตัวมันเองในการครอบครองของธาตุไฟ หัวของมันใหญ่เล็กน้อย แต่ร่างกายของมันค่อนข้างเรียว ด้วยปีกของมันกางออกด้านหลังหลานซินโยพูดขึ้นว่าเจ้าจะพิสูจน์อย่างไรว่าที่นี่คือที่ของเจ้า ข้าก็บอกได้ว่านี่คือที่ของข้า หลานซินโยพูดอย่างเหยียดหยาม ขนาดส่งซิกให้กับเพื่อนของเขา เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไร มังกรระดับล่างคำรามด้วยความโกรธ และทันทีที่มันเปิดปากหลานเซียนหยูและคนอื่นๆก็เริ่มเคลื่อนไหว ด้านหลังหลานเซียนหยูความเย็นเยือกแผ่กระจายไปทันทีทำให้อุณหภูมิในถ้ำที่แผดเผาแต่เดิมลดลงอย่างรวดเร็ว ร่างของมังกรระดับล่างที่ถูกพูดถึงนั้นแข็งทื่อและทั้งร่างของมันก็ถูกแช่แข็งทันที ภาพดวงตาถูกยกขึ้นและดวงตาสีน้ำเงินเข้มขนาดใหญ่จ้องมองไปในอากาศ มันเป็นการจ้องมองสีน้ำเงินเข้มของไปชิวเชียว ระดับพลังวิญญาณที่8วงแหวนและดวงตาสีฟ้าเข้มก็ระเบิดออกมาในขณะนี้ แม้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นธาตุไฟแต่เขาก็ยังถูกบังคับให้ถูกกักขัง คนอื่นๆรีบออกไปโดยไม่ลังเล คันธนูดาวสีม่วงในมือของหยวนเอินเวยฮุยกระพริบและลูกธนูก็พุ่งออกไปกลายเป็นแสงและรวมเข้ากับร่างของถังยูเก๋อทันใดนั้น ถังยูเก๋อก็เร่งความเร็วขึ้นทันทีเมื่อถูกขับเคลื่อนด้วยลูกธนูเขาเกือบจะขึ้นไปถึงเหนือหัวมังกรยักษ์ทันที แสงห้าสีจากหมัดขวาของเขาควบแน่นและแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็ระเบิดออกมาโจมตีหัวมังกรตัวใหญ่ด้วยหมัดอันหนักหน่วง แต่ในขณะนี้เปลวไฟที่ลุกโชนพุ่งออกมาน้ำแข็งบนหัวของมังกรระดับร่างระเบิดและเปลวไฟขนาดใหญ่พ่นออกมาจากปากของเขา ทำให้อุณหภูมิในถ้ำสูงขึ้นอีกครั้งทันที น่าเสียดายที่สิ่งที่เขาเผชิญคือถังยูเก๋อผู้ที่มีเทคนิคการหลบหนีห้าธาตุแสงสีแดงไหลออกมาจากร่างของถังยูเก๋อและเปลวไฟที่พ่นออกมาก็ถูกดึงไปด้านหนึ่งโดยเธอต่อหน้าแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่เปลวไฟหรี่ลงทันทีและหมัดยังคงกระแทกศีรษะของมันไปด้านข้าง ร่างสีทองขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าประสานมือของเขาเข้าด้วยกันและชกลงอย่างแรง มีเสียงระเบิดดังขึ้นหัวของมังกรระดับร่างถูกกระแทกลงกับพื้นโดยตรง ร่างกายที่แข็งแกร่งของเบฮีมอสสีทองตกลงมาจากท้องฟ้าและเหยียบหัวของมันอย่างแรงครั้งหนึ่งเบฮีมอสสีทองเคยถูกเรียกว่าเป็นสัตว์กินมังกรในดาวโต้หลัวและมันไม่ได้ไร้เหตุผลเลยสำหรับมังกรธรรมดาธรรมดานั้น พวกมันมีฤทธิ์ระงับตามธรรมชาติครั้งสุดท้ายที่ร่าเผ่ามังกรระดับร่างเผ่ามังกรระดับร่างไม่สามารถต่อสู้ภายใต้ความยับยั้งชั่งใจของเฉียนเล่ยได้เล่ยนั่งลงบนคอของมังกรระดับร่างและทุบหมัดของเขาต่อไป โดยไม่เปิดโอกาสให้มังกรระดับร่างเงยหน้าขึ้นถังโยเก๋อปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่ยิ่งใหญ่และแสงก็กวาดผ่านกลุ่มมังกรตอนล่างเพื่อระงับคุณลักษณะไฟของมัน หลานเซนโยลงมาจากท้องฟ้าและเงานรกสวรรค์ก็แทงตรงเข้าไปในด้านหลังของมังกรระดับร่างตัวนั้น ร่างกายของมังกรระดับร่างตัวนั้นสั่นอย่างรุนแรง และพลังงานชีวิตหลั่งไหลเข้าสู่เงานรกสวรรค์ ราวกับกระแสน้ำหลานเซนโยรู้สึกได้ว่าพลังงานของมังกรระดับร่างนี้บริสุทธิ์กว่าที่เขาล่าครั้งล่าสุดอย่างเห็นได้ชัดและจำนวนรวมก็มากกว่าเช่นกัน เจ้าคนบ้าหลิวเฟิงเจ้าเป็นคนแรกหลานเซนโยมองไปที่หลิวเฟิงหลิวเฟิงนั่งลงที่มุมห้องโดยไม่ลังเลทำให้สายเลือดของเขาลุกโชนและเริ่มทำให้ร่างกายของเขามีอารมณ์ที่ดีขึ้น เรียกได้ว่าสามารถมาถึงจุดนี้ได้เพราะความดุร้ายของตัวเองในความเห็นของเขาวิธีการฝึกฝนบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกรนั้นเหมาะสมที่สุดสำหรับเขายิ่งไปกว่านั้นหอกราชามังกรขาวของเขาเองยังมีสายเลือดมังกรจำนวนหนึ่งอีกด้วยดังนั้นเมื่อพลังของสายเลือดที่ถูกเปลี่ยนโดยสัตว์ไร้ราชสมบัติเข้าสู่ร่างกายของเขาผลของการฝึกฝนของเขาจึงดีอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งที่เขาควบคุมโดยตรงคือแขนขวาของเขากับกระดูกวิญญาณแขนขวาของหมาป่าพระจันทร์สีเงิน เสียงคำรามของมังกรต่ำดังก้องและแสงสีขาวสีเงินหมุนวนรอบๆตัวของเขาเหลวเฟิงเปิดใช้งานเปลวไฟสายเลือดของเขาอย่างไร้ความรู้สึกทำให้แขนขวาของเขาสงบลง ร่างกายของเขาไม่สั่นเลยแม้แต่น้อยหลานเมืองเฉินคอยปกป้องเขาและพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลาแต่เธอพบว่าเหลียวเฟิงดูเหมือนจะไม่ต้องการเธอ พลังจิตของเหลียวเฟิงนั้นแข็งแกร่งกว่าเธอมากในระหว่างกระบวนการฝึกฝนเขาไม่เคยหวั่นไหวเลยเขาดูดซับและปรับแต่งต่อไป เมื่อรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเหลียวเฟิงหลานเซียนโหยก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้าอย่างรับๆกระบวนการล่าสัตว์ในวันนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นพลังงานชีวิตของมังกรระดับต่ำนี้ยังค่อนข้างดีเพียงพอที่จะตอบสนองต่อความต้องการในการฝึกฝนของพันธมิตรทั้งสามหลังจากแบ่งเบาบรรเทาอย่างต่อเนื่องประมาณ10 นาทีความอดทนของร่างกายของเหลียวเฟิง ก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว มังกรหนามปรากฏตัวจากด้านหลังเขาเพื่อยุติการฝึกฝนการแบ่งเบาบรรเทาร่างกายด้วยพลังมังกรเขายังคงนั่งอยู่ตรงนั้นปรับตัวเองอย่างเงียบๆดูดซับพลังงานชีวิตในอากาศต่อไปหลานเซียนโหยโบกมือให้กับหยวนเอินฮุยฮุยหยวนเอินฮุยฮุยลอยไปที่พื้นและมีลูกบอลแสงสีขาวลอยขึ้นมาจากเหนือศีรษะของเขา มันคือมังกรเอี้ยวมังกรเอี้ยวกางปีกของมันและปกป้องเหนือเขาสายเลือดของหยวนเอินฮุยฮุยเริ่มเผาไหม้และสัตว์ร้ายราชสมบัติก็หันไปในทิศทางหนึ่งและมีรัศมีสีเขียวอ่อนไหลเข้าสู่ร่างของหยวนเอินฮุยฮุยเปลวไฟสีเขียวอ่อนเริ่มลุกขึ้นจากร่างของหยวนเอินฮุยฮุยและดูเหมือนว่าเปลวไฟจะเต็มไปด้วยความผันผวนอย่างรุนแรงของพลังงานชีวิต เราควรจะรู้ว่าแม้ว่าหยวนเอินฮุยฮุยจะไม่เก่งเท่ากับถังยูเก๋อในเรื่องการฝึกฝนแต่เขาก็ยังได้รับการจัดอันดับที่2ในหมู่สหายของเขาในการฝึกฝนพลังวิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้นด้วยเลือดของราชาเอี้ยวเขาไม่เพียงแต่มีพลังงานชีวิตที่เพียงพอแต่ยังบริสุทธิ์มากแม้ว่าสายเลือดของเขาจะเผาไหม้แต่อาการของเขาค่อนข้างคงที่และไม่ผันผวนมากนัก เขาฝึกฝนนานกว่าหลิวเฟิงเล็กน้อยใช้เวลาประมาณ15 นาทีเจ้าอ้วนถึงตาเจ้าแล้วในเวลานี้มังกรระดับร่างตัวนั้นกำลังจะตายแค่ลมหายใจเดียวไม่มีทางต้องดิ้นรนเฉินเล่ยแทบรอไม่ไหวที่จะกระโดดลงจากหัวเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์และนั่งขัดสมาธิเขาเคยลองมาแล้วครั้งหนึ่งเขายังคงจำความเจ็บปวดในครั้งที่แล้วได้ดังนั้นคราวนี้ ทันทีที่สายเลือดของเขาเริ่มที่จะเผาไหม้เขาก็เริ่มที่จะขบฟันและปากแต่เมื่อสัตว์ร้ายราชสมบัติเปลี่ยนพลังงานชีวิตของมังกรระดับร่างให้เป็นพลังงานแห่งสายเลือดและฉีดเข้าไปในร่างกายของเขาเขาก็ทรงตัวทันที แสงและเงาของเจ้าอ้วนสีทองปรากฏอยู่ข้างหลังเขาเมื่อมองดูร่างของมังกรระดับร่างดวงตาของเจ้าอ้วนสีทองก็เต็มไปด้วยปัญหา มันเปิดแขนออกและหายใจเข้าลึกๆ ด้านหลังเฉียนเล่ยเฉียนเล่ยดูดพลังสายเลือดจากร่างกายของมังกรระดับร่างตัวนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ โชคดีที่พลังงานชีวิตของมังกรระดับร่างในตอนนี้มากกว่าพลังงานชีวิตของมังกรระดับร่างตัวที่พวกเขาฆ่าเมื่อวันก่อนมาก ไม่เช่นนั้นอาจไม่เพียงพอสำหรับเขาที่จะฝึกฝนเฉียนเล่ย กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญในการฝึกฝนของเขาทันใดนั้น เสียงคำรามของมังกรที่ทำให้หูหนวกก็ดังขึ้นนอกถ้ำ การแสดงออกของทุกคนเปลี่ยนไปทันที เผ่ามังกรตัวอื่นกำลังจะมา เราควรจะรู้ว่าพวกเขาเข้าไปในถ้ำเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น มันจะบังเอิญขนาดนี้ได้อย่างไร หัวใจของหลานเซียนหยูจมลงและทันใดนั้น เขาก็ตระหนักว่าเขาทำผิดพลาด เมื่อพวกเขาเข้าไปในถ้ำและเห็นมังกรระดับร่างตัวนี้ มังกรระดับร่างตัวนี้ก็ไม่แสดงสีหน้าประหลาดใจจนกระทั่งเห็นมัน ในระหว่างขั้นตอนการเข้าไปแม้ว่าหลานเซียนโหยจะก้าวเบาๆแต่เขาก็กลายเป็นมังกรระดับร่าง และมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะไม่ส่งเสียงใดๆ เมื่อเขาร่อนลงกล่าวอีกนัยหนึ่งมังกรระดับร่างตัวนั้นได้ค้นพบเขาแล้ว มันไม่ได้หลับและไม่แปลกใจกับการเคลื่อนไหวซึ่งหมายความว่าอาจไม่ใช่ตัวเดียวที่อาศัยอยู่ที่นี่ ถังยูเก๋อไปซิวเชียวและหลานเมืองเฉินลอยลงมาโดยไม่ลังเลและยืนเคียงข้างกัน หลานเซียนหยูยังคงช่วยเฉินเล่ยฝึกฝนหากถูกขัดจังหวะพลังสายเลือดที่เหลืออยู่ของมังกรระดับร่างตัวนี้จะสูญเปล่า ไม่ทราบสถานการณ์ของผู้มาเยือนดังนั้น พวกเขาจึงต้องป้องกันไว้ก่อน มีเสียงคำรามต่ำอย่างต่อเนื่อง และระยะทางกว่า100 เมตร เป็นเพียงก้าวไม่กี่ก้าวสำหรับสัตว์มังกร ในชั่วพริบตามังกรตัวใหญ่ที่มีลำตัวสีแดงไฟ ก็ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน เมื่อมองแวบเดียวก็เห็นมังกรระดับร่างที่ถูกแทงเข้าที่ร่างกาย โดยง้าวนรกสวรรค์ของหลานเซียนหยูและใกล้จะตายแล้ว รูม่านตาของมันหดตัวลงทันทีและรูม่านตาในแนวตั้งก็หดตัวลงจนมีขนาดเท่าปลายเข็ม มันเปิดปากและพ่นลูกบอลไฟสีแดงเข้มใส่ทุกคน มังกรยักษ์ตัวนี้มีความยาวมากกว่า 30 เมตร สิ่งสำคัญคือช่องท้องส่วนล่างถูกปกคลุมด้วยชิ้น ชัดเจนว่าเป็นมังกรระดับกลาง ความผันผวนของพลังงานในร่างกายมีความรุนแรงมาก และอย่างน้อยก็เป็นคนมีอำนาจในระดับราชทินานามพรหมายุทธเมื่อเทียบกับมนุษย์ หลานเซียนหยูและอีก7คนตกอยู่ในวิกฤตอย่างกระทันหันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ เหลียวเฟิงหยวนเอินฮุยฮุยเฉียนเล่ยและแม้แต่หลานเซียนหยูก็ไม่สามารถดำเนินการได้และสามารถพึ่งพาทหารหญิง3คนเท่านั้นนั่นก็คือถังยูเก๋อไปชิวชิวและหลานเมืองฉิน ถังยูเก๋อก้าวไปข้างหน้าและลุกขึ้นไปในอากาศร่างกายของเธออยู่กลางอากาศแสงห้าสีไหลและกลายเป็นกิเลนห้าธาตุในทันทีแสงห้าสีไหลอีกครั้งและรวมตัวเข้าด้วยกันอุ้งเท้าหน้าขวาของกิเลนห้าธาตุยิงออกไปและแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็ระเบิดออกมาเปลวไฟทั้งหมดที่ยิงมาถูกปิดกั้นในฐานะที่เป็นเกราะป้องกันภายใต้อิทธิพลของแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุเปลวไฟก็อ่อนลงอย่างรวดเร็วแต่ผลกระทบที่รุนแรงได้โจมตีถังยูเก๋อถังยูเก๋อร่องรอยออกไปและกระแทกกับกำแพงอันไกลโพ้น นี่คือความแตกต่างของความเข้มของพลังงานเผ่ามังกรนั้นทรงพลังไม่เพียงเพราะความแข็งแกร่งทางกายภาพที่สูงเท่านั้นแต่ยังเนื่องมาจากความเข้มของพลังงานที่สูงอีกด้วย เจ้ากล้าดียังไง จู่ๆก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นจากนั้นร่างของไปชิวเชียวก็ขยายออกและปีกมังกรก็กางออกจากด้านหลังของเธอเผยให้เห็นรูปร่างที่แท้จริงของมังกรปีศาจน้ำแข็งแห่งอเวจี เกศสีน้ำเงินเข้มที่งดงามนั้นชัดเจนเป็นพิเศษภายใต้แสงไฟ บนร่างของคู่ต่อสู้เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันของเธอ มังกรแดงที่ลุกเป็นไฟที่อยู่ตรงข้ามก็ตกตะลึงไปครู่หนึ่งเอามังกรระดับสูงงั้นเหรอทำไมพวกเจ้าถึงอยากฆ่าลูกชายของข้า ไปชิวเชียวไม่พูดทันใดนั้นแสงก็สลัวและลูกบอลแสงสีฟ้าม่วงขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในอากาศและพุ่งเข้าหาคู่ต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง มันคือทักษะความตายและความเหี่ยวเฉา มังกรแดงที่ลุกเป็นไฟคำรามด้วยความโกรธไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นมังกรระดับสูงก็ตาม ลำตัวอันใหญ่โตของมันหดตัวลงเล็กน้อยชั้นแสงสีแดงเข้มก็ระเบิดออกมาจากร่างกายกลายเป็นชั้นสีแดงปกป้องผิวกายของมัน ลูกบอลแสงสีฟ้าม่วงทุกลูกที่ตกลงบนโล่ทำให้โล่มืดลงเล็กน้อยแต่โล่สามารถทนต่อการกัดกร่อนของความตายและการผุพังได้ สิ่งเดียวที่ทำให้หลานเซียนโหยวรู้สึกโชคดีเล็กน้อยในเวลานี้ก็คือมังกรไฟตัวนี้ไม่ใช่ในระดับพระเจ้าความตายและความเหี่ยวเฉาถูกปิดกั้นไปเชียวๆกลับคืนสู่ร่างมนุษย์คว้ามือขวาของเธอขึ้นไปในอากาศหอกน้ำแข็งตกลงมาบนฝ่ามือของเธอ ชุดเกราะต่อสู้หลุดออกมาจากร่างของเธอทันทีครอบคลุมทั้งตัวของเธอปีกด้านหลังเธอกระพือปีกเธอก็สูงขึ้นเล็กน้อยถังอยู่เก๋อปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ กิเรนสวรรค์ทั้ง10ก็พุ่งเข้าหามังกรไฟอย่างบ้าคลั่งกิเรนสวรรค์2ตัวมีหน้าที่รับผิดชอบในการระงับคุณสมบัติของคู่ต่อสู้และกิเรนสวรรค์อีก8ตัวก็ทำการโจมตีในเวลาเดียวกันแต่ทว่า คราวนี้หลานเซียนหยูและคนอื่นๆเห็นว่ามังกรที่ต่อสู้นั้นเก่งทรงพลังเพียงใดร่างที่หดตัวของมังกรแดงไฟยืดออกปีกของมันกางออกและทันใดนั้นมันก็กระพือไปข้างหน้าในขณะที่ลมแรงพัดมาลมช่วยดับไฟแม้ว่ามันจะถูกควบคุมโดยกิเรนห้าธาตุสวรรค์2ตัวแต่อุณหภูมิในถ้ำทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในทันที ผนังโดยรอบเริ่มละลายไหลลงมาราวกับลาวาและดวงตาของมังกรไฟ ก็กลายเป็นสีแดงทองสว่างเพื่อความปลอดภัย ความหนาวเย็น ความเยือกเย็นเบ่งบานและชั้นของแสงสีขาวก็เปิดออกปกคลุมหลานเซนโยและทั้งสี่คน ผมสีขาวของหลานเมืองฉินเคลื่อนไหวโดยอัตโนมัติ โดยไม่มีลม มันช่วยปกป้องหลานเซนโยและคนอื่นๆจากการได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิสูงในเวลาเดียวกันจู่ๆพายุหิมะ ก็เบ่งบานออกไปข้างนอกโดยมีร่างกายของเธอเป็นศูนย์กลาง ร่างกายอันละเอียดอ่อนของเธอค่อยๆลอยขึ้น และชุดเกราะต่อสู้ระดับสองคำสีขาว ก็ปกคลุมทั้งตัวของเธอ แม้แต่ผิวหนังที่เผยออกมาก็กลายเป็นสีขาวน้ำแข็งในขณะนี้ กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอก็คือสตรีหิมะน้ำแข็ง หลานเมืองเฉินเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้คู่ นอกจากกูฉินฟีนิกซ์หยกแล้ว ยังมีสตรีน้ำแข็งและหิมะอีกด้วย เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง ผู้หญิงทั้งสามของทีมหลานเซนโยก็แสดงวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขาโดยไม่ลังเลใจ มีเสียงระเบิดดังขึ้น อุ้งเท้าหน้าขวาของมังกรไฟกระทืบลงบนพื้นและเสียงคำรามอึกกระทึกดูเหมือนจะพังทลายลงทั้งถ้ำกิเลนสวรรค์ที่พุ่งเข้ามาหาเขาถูกโยนออกไปทีละตัว โล่สีแดงบนพื้นผิว ร่างกายของมันแข็งแกร่งขึ้นมาก อย่างน้อยจนถึงตอนนี้ ผู้หญิงทั้งสามคนก็ไม่สามารถทะลุผ่านโล่นั้นได้ เมื่อเห็นว่าลูกมันกำลังจะตาย มังกรไฟก็วิตกกังวลจู่ๆมันก็ก้มศีรษะลง กระพือปีกไปด้านหลังและทั่วทั้งร่างกาย ก็เต็มไปด้วยแสงสีแดง ร่างอันใหญ่โตของมันก็โปร่งใสราวกับว่ามันควบแน่นธาตุไฟทั้งหมด มันพุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ มุ่งหน้าตรงไปยังหลานเซนโย ในขณะนี้กิเลนสวรรค์ทั้ง10ตัวได้รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวในทันที กลายเป็นกิเลนสวรรค์ขนาดใหญ่ที่ทั้งตัวของมันเปล่งประกายด้วยแสงหลากสี เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้าไปชิวๆลอยอยู่ในอากาศหอกน้ำแข็งในมือของเธอกลายเป็นสีน้ำเงินม่วง และมีแสงและเงาจางๆของมังกรสีน้ำเงินเข้มกระพริบอยู่ข้างหลังเธอช่วงเวลาต่อมา วงแหวนวิญญาณที่8ก็เบ่งบานไปด้วยแสง หอกน้ำแข็งในมือของเธอบินออกไป ด้วยเสียงที่ดังที่นุ่มนวล หอกน้ำแข็งก็ระเบิดและกลายเป็นกระแสวังวนที่มืดมิด แรงดึงดูดที่น่าสะพรึงกลัว ดึงมังกรไฟไปที่ข้างหน้าอย่างแรง ทักษะวิญญาณที่8ของไปชิวเชียวกลืนกินโดยอเวจี เห็นได้ชัดว่ามีธาตุไฟจำนวนมากถูกกลืนหายไปในอเวจีทำให้ไฟของมังกรไฟอ่อนลงและร่างกายของมันถูกดึงออกด้วยกำลัง หากมันไม่แข็งแกร่งเกิน เมื่อมันถูกดึงเข้าไปในอเวจี มันก็จะถูกทำลายทันที นี่คือทักษะวิญญาณประเภทระยะไกลที่ทรงพลัง หลังจากที่ไปซิวเชลเชี่ยวชาญมันนี่เป็นครั้งแรกที่เธอใช้มัน มันเป็นความสามารถที่ราชินีปีศาจชอบใช้มากที่สุด หากเธอใช้มันรัศมี100 เมตรจะกลายเป็นเหวขนาดใหญ่ดึงศัตรูลงสู่เหว เมื่อเราเข้าไปเราจะไม่มีวันออกมาได้อีก มีเสียงดังเกิดขึ้นมังกรไฟคำรามอย่างบ้าคลั่ง พยายามดิ้นรนอย่างสิ้นหวังและก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆทีละก้าวร่างของหลานเมืองฉินเปล่งประกายและเธอก็มาถึงแล้ว ถัดจากไปซิวเซียวพวกเขาทั้งสองจับมือกันและลอยอยู่กลางอากาศและร่างของพวกเขาดูเหมือนจะทับซ้อนกันในทันทีหลานเมืองฉินเหวี่ยงมือซ้ายของเธอออกและดาบน้ำแข็งสีน้ำเงินเข้ม ก็ลงมาจากความว่างเปล่า ดาบน้ำแข็งนั้นยาวขึ้นในอากาศในทันทีและกลายเป็นดาบขนาดยักษ์ยาว10 เมตรในพริบตาเดียวนี่คือดาบน้ำแข็งสีน้ำเงินของเทพธิดาน้ำแข็งและหิมะ ย้อนกลับไปในตอนนั้นพวกเขาได้นำสิ่งนี้มารวมกันซึ่งทำให้สายเลือดสามารถเชื่อมโยงกันได้แม้ว่าพวกเขาจะรวมเข้ากับวิญญาณที่แตกต่างกันและเปลี่ยนสายเลือดของตัวเองก็ตามการเชื่อมต่อนี้จะไม่มีวันหายไป
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ